สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับทาง Thai Voice Media dot com กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสียงไทยเพื่อเสรีภาพและสิทธิ และเพื่อประชาธิปไตยของคนไทยนะครับ ซึ่งพื้นที่นี้ก็เป็นช่องทางที่จะทำให้คนไทยที่ต้องการที่จะเรียกร้องสิทธิเสรีภาพและความเป็นประชาธิปไตยนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่จะสะท้อนประเด็นเหล่านี้ ซึ่งเราก็ทราบดีนะครับว่าในประเทศไทยในเวลานี้นั้น คนไทยเองก็ไม่ได้มีสิทธิเสรีภาพอย่างเต็มที่ในการที่จะแสดงออกนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่นี้จึงเป็นพื้นที่ที่คนไทยทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศนะครับ ที่จะสามารถสะท้อนเสียงของท่านเพื่อที่จะเรียกร้องเรื่องของประชาธิปไตย สิทธิเสรีภาพ ความเท่าเทียมกันศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นะครับ เรื่องของการที่จะอธิบายหรือสะท้อนความคิดเห็นอย่างมีเหตุผล มีหลักการและมีความสร้างสรรค์ก็สามารถที่จะ ส่งผ่านมาทางช่องทางนี้ได้นะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับบุคคลที่ ถูกทางคสช.หรือคณะรักษาความสงบแห่งชาตินั้นมีการเรียกตัว แต่ว่าเขาก็ปฏิเสธที่จะไปรายงานตัวกับคณะคสช.นะครับ บุคคลท่านนี้ก็คือคุณวัฒน์วัลยางกูรนะครับ ซึ่งก็เป็นนักเขียนนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย เป็นนักกวีนะครับ เป็นเจ้าของรางวัลศรีบูรพาเขาคิดอย่างไรถึงไม่ไปรายงานตัวต่อคสช.นะครับ รวมทั้งความเคลื่อนไหวต่างๆ ที่เขาจะเคลื่อนไหวนับจากนี้จะเป็นอย่างไร และที่น่าสนใจก็คือว่าเขาวิเคราะห์การเมืองในยุคของคสช.อย่างไร ไปฟังการให้สัมภาษณ์ของคุณวัฒน์วัลยางกูรผ่านทาง Thai Voice Media นะครับ
ก็ไม่ไม่ได้แปลกใจนะครับ เพราะว่าเราก็เคลื่อนไหวมาเยอะหลายปี แล้วก็เฉียดเฉียว <laughs> อะไรต่ออะไร เกี่ยวเช่นไปเฉียวเฉียดเฉียวเรื่องเกี่ยวกับ คดีหนึ่งหนึ่งสองบ้างอะไรบ้าง ก็ไม่แปลกใจ แล้วก็เตรียมใจไว้แล้ว ว่า ถ้ามีการ รัฐประหารเมื่อไหร่ก็ จะจะไม่อยู่ ให้เสียเสรีภาพ เพราะก็มีบทเรียนมาตั้งแต่สมัย หกตุลาเกิดเหตุการณ์หกตุลาพอรัฐประหารปุ๊บผมก็ตัดสินใจเข้าป่าทันที ในตอนเย็น เย็นวันที่หกนั่นแหละนะ ถึงป่าวันที่เจ็ดคราวนี้ก็เหมือนกันผมก็ตั้งใจว่าถ้ารัฐประหารเมื่อไหร่ก็ มันมีวี่แววมาตั้งแต่ ประกาศกฎอัยการศึกแล้ว ผมก็มาดูลู่ทางไว้แล้วว่าจะออกทางไหน เขาประกาศชื่อ เขารัฐประหารวันที่ยี่สิบสองพฤษภา แล้วประกาศเรียกให้ไปรายงานตัววันที่ยี่สิบสี่ตอนสายๆมันก็เป็น <coughs> สิ่งที่เราเรื่องที่เราสันนิษฐานได้ คือความคิดที่จะแช่แข็งประเทศไทยของเขานั้น <coughs> แรกเริ่มมันเหมือนเป็นเรื่องตลกในสายตาเรานะ คุณจะแช่แข็งประเทศไทยในขณะที่โลกมันเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ แต่ในที่สุดเขาก็ทำจนได้นะ มันเป็นโมเดล มันตลกตั้งแต่สมัยม็อบเสียอ้ายเสนอเรื่องแช่แข็ง เขาทำตอนนั้นมันดูเป็นเรื่องตลกแต่ในที่สุดเขาก็ทำจริงๆให้รายงานตัว และแผนนี้ก็ดำเนินการมาเป็นปี ซึ่งจากนั้นเวลาประมาณปีหนึ่งเขาก็สร้างสถานการณ์ที่มัน วุ่นวายทั้ง ในสภาก่อนแล้วก็มานอกสภา ปิดถนนอย่างไม่มีเหตุผลเพื่อให้คนรู้สึกอึดอัด และจะได้มีพระเอกขี่ม้าขาวออกมาคือคสช.ทุกอย่างเป็นพล็อตที่วางไว้ เราเป็นนักเขียนนิยายเราอ่านพล็อตนิยายนี้ได้ มันก็เหมือนบทละครโทรทัศน์ที่วางกันมา เพื่อกำจัดความวุ่นวาย ซึ่งความวุ่นวายก็ พวกพวกมึงอะสร้างกันขึ้นมานะฮะ สมคบคิดสร้างกันขึ้นมา ว่าวุ่นวายพวกเราไม่ได้สร้างความวุ่นวายนะ เราเพียงแต่ใช้สิทธิตาม กฎพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ในโลกที่มีอารยะเท่านั้นเองนะเราไม่ได้ทำอะไรที่มันวุ่นวาย เราไม่เคยไปด่าใครอย่างไม่มีข้อมูลไม่มีเหตุผลเราไม่เคยทำ และเราก็ไม่ได้มีเจตนาที่เลวร้ายกับบ้านเมืองกับสังคม คือก่อนหน้านั้น จากพฤษภาห้าสามเรื่อยมาเนี่ย เวลาเราไปขึ้นเวทีนะ เวลาพูด มันลำบากที่จะพูดอะ เพราะถ้าพูดจริงตรงไปก็เข้าคุก แต่คนเรามันรู้แล้วเนี่ยมันคิดแล้วเนี่ยมันอดพูดไม่ได้ แล้วมันมีประโยชน์ตรงที่เราพูดแล้วมันแทนความรู้สึกคนอื่นเขาก็รู้เหมือนเรา บางคนเขาอยากพูดแต่เขาพูดไม่ได้เพราะว่าสถานะ การงานธุรกิจมันบีบบังคับ แต่เราเป็นศิลปินอิสระ เราทำได้ ไม่มีอะไรจะเสียเพราะมันเสียไปหมดแล้วคอลัมน์คอลัมน์ที่เคยเขียนในเครือ เนชั่นผู้จัดการพ็อกเก็ตบุ๊กที่เคยพิมพ์กับอมรินทร์ก็ หมด นะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ก็เป็นเวลาหลายปีมาแล้วด้วยตั้งแต่มีความขัดแย้งทางการเมือง เพราะนั้นเราก็เลย เหมือนชนชั้นกรรมาชีพอะ ไม่มีอะไรจะสูญเสียก็เลย ทำได้ไม่ใช่ว่ากล้าอะไรมากหรอก ก็เหนื่อยก็ดีเหมือนกันยุติชีวิตแบบนั้น แล้วก็ เรามาอยู่ในวิถีที่ มีเสรีภาพ ของเรา แม้จะต้องอยู่แบบ กึ่งกึ่งใต้ดิน แต่เราก็พอใจ ที่เรามีเสรีภาพ มันเป็นความรู้สึกเหมือนตอนที่เข้าป่ารู้สึกเหมือนตอนที่เข้าป่าคือเราพอพออยู่ในป่าเราก็มีเสรีภาพที่จะ เขียนกลอนแต่งเพลง หรือพูดการเมืองได้ตามที่เราอยากจะพูด เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันต่างกันว่าตอนเข้าป่าเราเป็นเด็กวัยรุ่น แรงมันยังเยอะตอนนี้มัน เป็นวัยปลายแล้ว แต่แรงก็ยังพอมีห่วงความรู้สึกของพี่น้องมวลชนที่เขายัง มีจิตใจต่อสู้อยู่ เพราะฉะนั้นถึงเราไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยมันก็มีความหมาย ว่า ถึงเราไม่ต้องออกแถลงการอะไรเลยนะไม่ต้องให้สัมภาษณ์ก็ได้การที่เราดื้อเงียบอย่างนี้ก็เป็นการบอกว่าเราไม่ยอมรับ รัฐาธิปัตย์เถื่อน ของคสช.เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกเราไปรายงานตัว เขาเป็นโจรที่เข้ามาปล้นบ้านเราพร้อมด้วยอาวุธสงครามร้ายแรง เรามีแต่มือเปล่าเราเป็นเจ้าของบ้านเจ้าทรัพย์ที่ถูกปล้นซึ่งเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกเราไปรายงานตัว เขาเป็นโจรเราเป็นเจ้าของบ้านเราเป็นคนที่ถูกปล้น และเขาก็ไม่ไม่มีสิทธิ์มา ให้อภัยเรานะ เราไม่ได้ทำผิดอะไร เหมือนตอนหกตุลาเขานิรโทษกรรม นักศึกษาไม่ได้ทำอะไรผิดนักศึกษาถูกฆ่า ถูกจับแขวนคอถูกยิงตาย ถูกลากศพไปกลางสนามฟุตบอล แล้วพอเหตุการณ์ผ่านไอ้ไอ้พวกโจรพวกฆาตกรมันก็ออกกฎหมายนิรโทษกรรม ว่านักศึกษาไม่มีความผิดอะไรให้กลับมาเรียนหนังสือ ก็จะผิดอะไรเราถูกฆ่าเราผิดเรามีความผิดที่ถูกฆ่าใช่ไหม นี่เราเราก็มีความผิดที่ถูกปล้น ปล้นเอาอำนาจอธิปไตยของเราไป ซึ่งเป็นเป็นเรื่องหลักการที่ยอมไม่ได้ นะ ถึงอย่างไรก็ยอมไม่ได้ฝ่ายพวกเราเนี่ยมัน มันเยอะแต่ว่าสับสน แล้วพอโดนโจมตีก็ระส่ำระสาย ไม่มีการเตรียมการอะไรทั้งสิ้นที่เป็นขบวนการ ซึ่งคราวนี้ต่อไปนี้เราก็ต้อง สร้างสายสัมพันธ์ระบบจัดตั้งให้มันเป็นระบบระเบียบขึ้นมา เพื่อจะได้เดินหน้าต่อไปซึ่งเกมน่าจะยาวในความเห็นของผม แต่บอกตัวเองว่าต้องรักษาสุขภาพ ร่างกายและก็สุขภาพของความคิด ไว้ให้ดีป่วยไม่ได้ แล้วก็ท้อไม่ได้ แต่โดยงานผมมันสามารถที่จะทำงานคนเดียวได้เลยคืองานเขียนหนังสือ มีเคยมีความคิดไว้ว่า จะเขียนไอ้ ประวัติศาสตร์การเมืองแบบฉบับง่ายๆอ่ะเป็นคู่มือสำหรับกลุ่มศึกษาอะไรเงี้ย คือพอเกิด ไอ้รัฐประหารขึ้นปุ๊บเนี่ยทาง สำนักพิมพ์ที่ผมเคยเขียนอยู่ประจำเนี่ย เขาขอร้องให้เปลี่ยนนามปากกาเปลี่ยนแนวเขียน พูดก็ได้ที่ข่าวสด ทุกวันอาทิตย์ที่เคยเขียนอยู่เนี่ย ผมก็มานั่ง จะเปลี่ยนแนวเขียนยังไงตอนนี้กูมีแต่ความคิดแบบมันละอุไปหมด จะไปเขียนแบบสายลมแสงแดด มันทำไม่ได้อะใจมันทำไม่ได้ก็เลยบอกเขาว่า ขอหยุดเขียนไปก่อนแล้วกัน จนกว่าจะทำใจได้ ผมเขียนประจำอยู่สามที่ก็เลิกหมด บอกตามตรงว่าไม่อยากกลับนะ ถึงกลับไปแล้วไม่มีเรื่องไม่ราวอะไรก็ไม่อยากกลับ ผมเบื่อสภาพสังคมที่มันตอแหล ตื่นเช้ามาเปิดทีวีก็เจอแต่เรื่องตอแหลอะไรเงี้ย คนชั่วได้รับการสดุดีว่าเป็นคนดี คนดีถูกย่ำยีผม มันเบื่อมันเอียนเต็มทีแล้ว มันไม่ไหวแล้วอะ แล้วเราเจอเรื่องแบบนี้มาตั้งแต่เด็กนะ อายุสามขวบก็เจอสฤษดิ์รัฐประหารแล้ว แล้วการรัฐประหารครั้งเนี้ยมันเป็นโมเดลเดียวกับยุคสฤษดิ์เลย คือการแช่แข็งประเทศไทย เน้นหลักเรื่อง ร้อยสิบสอง เน้นเป้าเลยการรัฐประหารครั้งนี้เรื่องอื่นเขาไม่สนใจเท่าไหร่หรอก ผมอ่านหนังสือประวัติเหมาเจ๋อตุงอยู่เนี่ยได้เพื่อนเอามาให้เล่มเริ่มเลย มันมีทบทวนเรื่องเกาหลีผมก็เลยมองเห็นว่า ไอ้เกาหลีเหนือกับประเทศไทยเนี่ยมันเป็น มรดกตกค้างของสงครามเย็น นะ ซึ่งมันจะใช้วิธีการ อ่า อะไรล่ะโปร โปรปากันดา ยกย่องลัทธิบูชาตัวบุคคล ซึ่งทั้งฝ่ายโลกคอมมิวนิสต์ก็ทำ จากสตาลินเป็นต้นมา โลกฝ่ายอเมริกาก็ทำนะ และอเมริกานี่ทำอย่างหนักในประเทศไทย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันเนี่ยมันเป็นมรดกเป็นไม่มันเป็นอะไรเป็นเศษ สวะตกค้างจากยุคสงครามเย็น โดย วิธีการที่อเมริกามาทำไว้ให้บวกกับผลประโยชน์ของฝ่ายศักดินาไทย ซึ่งทุกวันนี้มันเป็นเรื่องที่ล้าสมัยมาก เพราะฉะนั้นตอนนี้ไทยกับเกาหลีนี่คล้ายกันมาก เกาหลีเหนือนะ ก็การต่อสู้ในรูปแบบของนปช.ก็เรียกว่ามัน อิ่มตัวมาจนหลาย ผมว่าอิ่มตัวมาเป็นปีๆแล้วนะ จากที่ฟังความรู้สึกของมิตรสหาย ที่เคลื่อนไหวด้วยกันเนี่ย ไม่อยากที่จะไปชุมนุมหรอกแต่ว่าก็อยากไปช่วยให้มันมีคนเยอะ แล้วก็เบื่อ เป้าของ การพูดจาที่มันวนเวียนแต่มันก็จำเป็น นะเวทีใหญ่ก็พูดได้แค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นการต่อสู้ช่วงต่อไป จากมวลชนที่ มากมายหลากหลายคนเสื้อแดงเนี่ย ก็จะต้องเข้าสู่ยุคโหมดของการต่อสู้กึ่งใต้ดินนะคือต้องมีการ ประสานจัดตั้งกัน เป็นงานกึ่งลับ ไม่ใช่ พอมัน กวาดจับทีก็รู้หมดใครตรงไหนอะไรเงี้ยต่อไปมันก็ต้อง ปรับเนื้อปรับตัวการทำงาน แต่ผมเชื่อว่า คนยังต่อสู้ต่อไปนะฮะส่วนมาก เพราะว่ามันเป็นความจำเป็น เขาเรียกมันเป็นวิวัฒนาการของสังคมที่ต้องเป็นไป คนไทยต่างจากคนเกาหลีเหนือตรงนี้ เราได้ลิ้มรสของประชาธิปไตย ที่กินได้ มาหลายปี อยู่ๆคุณจะมา ไม่ให้เราได้ รับสิ่งเหล่านี้มันเป็นไปไม่ได้ซึ่งมันต่างจากเกาหลีเหนือเกาหลีเหนือเนี่ยเขาไม่ไม่ได้ลิ้มรสสิ่งเหล่านี้มาตั้งหลายสิบปี แต่ตอนนี้ ประชาชนในว่าคนเสื้อแดงเนี่ย และคนทั่วไปด้วยก็ได้รับ ลิ้มรสของประชาธิปไตย ที่กินได้รัฐบาลมีลักษณะกินแบ่งกลุ่มอำนาจ แต่ถ้าเป็นยุคเผด็จการเผด็จการจะกินรวบนะครับตอนนี้ ทหารเข้าไป ตีเมืองขึ้น หมดเลย ทั้งบ่อนทั้ง หวย ทั้งรัฐวิสาหกิจ ซึ่งในที่สุดมันจะมีแรงต้านออกมาโดยธรรมชาติเลย เศรษฐกิจมันก็ย่ำแย่ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคนยังต่อสู้ต่อไปแต่ว่า แล้วการต่อสู้มันจะเป็นรูปแบบที่เป็นมวยขึ้นนะ ที่ผ่านมามันเหมือนสเปะสปะทั้งทางด้านการเมือง ด้านการทหาร ยิ่งด้านการทหารเนี่ยเละเลยนะทำกันแบบ อ่อนหัดอะยังอ่อนหัดอยู่ ต้องต้อง ต้องมีการปรับขบวนตรงนี้ก็คิดว่ามันหมดหมดยุคของการต่อสู้แบบนั้นไปแล้วนะฮะ ทีนี้เมื่อการต่อสู้มันลงใต้ดินแล้วเนี่ย คุณก็สามารถอภิปรายการเมืองได้โดยไม่ต้องมา อึกอัก ไม่จำเป็นต้อง ไปโชว์ให้เขารู้ว่ามีมวลชนกี่คนแล้ว ซึ่งโดยความเป็นจริง มีกลุ่ม นักต่อสู้ที่เขาทำงานแบบนี้มาหลายปีแล้วนะ คือก่อนเกิดรัฐประหาร เช้ามาผมก็เปิดดูแล้วตรงฝ่าย ทีวีของฝ่ายเหลืองอ่า แม้แต่ฝ่ายช่องแดงผมก็ขี้เกียจดูบางที อย่างเอเชียอัปเดตอะไรเงี้ย คือมันก็ ด่ากันซ้ำซากแล้ว แล้วคนทั่วไปเขาเขาก็คงจะเบื่อเหมือนกันในที่สุดมันก็ต้องมีการเลือกตั้งเพราะถ้าไม่มีการเลือกตั้งเขาไม่สามารถอยู่ในโลกสมัยใหม่ได้ แต่เขาก็คงมีวิธีทำให้ พรรคการเมืองอ่อนแอ อันนั้นเป็นเจตนาที่เขา ทำอย่างมุ่งมั่นมานานมากแล้ว มันบรรยากาศมันน่าจะคล้ายสมัยเปรม คนนอกสามารถเป็นนายกได้ ไม่จำกัดว่านายกจะต้องมาจากการเลือกตั้งอะไรประมาณนั้น การต่อสู้ใน ระบบสภาน่าจะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองถ้าสภาพมันยังเป็นอย่างนี้นะ เราต้องคงรักษา การต่อสู้นอกสภาไว้ด้วย แล้วก็การต่อสู้ก็ ถ้าถึงขั้นมีการเลือกตั้งแล้วมันก็ต้องมีทั้ง ที่รูปแบบเปิดเผยอยู่บนดินแล้วก็ ไอ้แบบที่มันไม่เปิดเผยอยู่ใต้ดินก็ยังต้องคงไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวพอเขาปราบอีกก็เสียหายอีกคือตั้งแต่ก่อนรัฐประหารแล้วนะ ผมก็คุยกับ คนที่ก็อยู่ในวงการการเมือง มานาน เขาเขาก็เตือนผมว่า อย่าคิดว่าเขาเขาจะไม่กล้าทำเพราะว่าเขาสามารถล็อกเป้าแกนนำได้หมดและการล็อกเป้าอันนี้ตอนนี้มันทำถึงขั้น ลงไปสู่ระดับท้องถิ่น นี่เขากำลังทำอยู่ ฝ่ายคสช.ก็ทำการบ้านมามาก เขาเก็บข้อมูลมานาน และข้อมูลทั้งหลายก็เน้นที่ เรื่องล้มเจ้าเป็นหลักคือการรัฐประหารครั้งนี้ทำเพื่อกำจัด ไอ้พวกที่เขาเรียกเขามองว่าเป็นขบวนล้มเจ้า อันนี้ชัดเจนมากตอน พอเข้าไปอยู่ในคุกแล้วตอนออกจากคุกเขาก็จะใช้วิธีซื้อใจ อ่าอย่าไปทำอะไรของเดียวอย่ามาเขียนเรื่อง วิพากษ์ศักดินาเท่านั้นเอง อยากทำหนังไหมเอาเงินไปห้าแสน ซึ่งคราวนี้เขาก็จะเขาก็ทำเรียกไปรายงานตัวแล้วก็ บางคนก็อาจจะได้ทุนไปทำนั่นทำนี่หรือถ้าเป็นนักเลือกตั้งก็ได้งบไป หาเสียงแล้วอาจจะโดนซื้อตัว เข้าพรรคเนวินอะไรเงี้ย หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งอะไรประมาณนั้นแล้วรัฐบาลก็ทำอะไรไม่ได้มากแล้วมันผมนึกว่าน่าเบื่อไง ผมไม่อยากอยู่ กับใกล้กับบรรยากาศอย่างนั้นนะ ถ้ามีป่าก็จะเข้าป่า ไม่มีป่าเข้าป่าก็จะไปอยู่ที่ที่มันห่างไกลจาก เรื่องน่าเบื่อเหล่านั้นอยู่มาตลอดชีวิตแล้ว ตลอดชีวิตกูเนี่ยมันจะต้อง อยู่ใต้อำนาจป่าเถื่อนอย่างนี้ ตลอดไป ไม่มีวันได้ลืมหูลืมตา สัมผัสประชาธิปไตยได้มีเสรีภาพอย่างแท้จริง อย่างอารยประเทศเขาบ้างหรือ เราจะแก่ตายอยู่กับไอ้สภาพสังคม ล้าหลังอย่างนี้ป่าเถื่อนอย่างนี้หรือ มันก็เราก็ไม่มีทางอื่นก็ต้อง ช่วยกันผลักดันต่อไป ตามช่องทางที่เรามีเรี่ยวแรงทำได้
ครับก็เป็นเสียงสะท้อนหรือว่าความรู้สึกนึกคิดของคุณวัฒน์ วัลยางกูรนะครับนักเคลื่อนไหวต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยจะเรียกว่าตลอดชีวิตของเขานั้นก็ได้ต่อสู้เรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับนับจากนี้ไปก็คงจะได้เห็นการต่อสู้ในรูปแบบใหม่ของคุณวัฒน์ วัลยางกูรด้วยเช่นกันนะครับเหมือนอย่างที่ได้บอกไว้ในตอนต้นนะครับท่านผู้ชมที่จะสะท้อนความคิดเห็นในเรื่องของสิทธิเสรีภาพและการเรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศไทยทั้งในเมืองไทยเองหรือคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศก็สามารถที่จะส่งข้อความหรือว่าส่งผ่านมาทางพื้นที่ของเราได้นะครับทาง ไทยวอยซ์มีเดีย ดอท คอม หรือว่าผ่านข้อความหรือว่าผ่าน Facebook ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ